ทุกคนนะคะ วิธีการส่งขายค่ะ ถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายนะคะ ลงใต้คลิปที่ป้านาถรับซื้อนะคะ คลิปที่ป้านาถบอกว่าป้านาถรับซื้อนะคะ ถ่ายรูปเหรียญลงใต้คลิป ถ้าเป็นเหรียญตรงกับที่ป้านาถรับซื้อป้านาถจะให้ลิงก์ไลน์ค่ะ ทุกคนหลายคนเลยนะคะเขาได้ลิงก์ไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนในไลน์มานะคะ ถ่ายรูปเหรียญส่งมานะคะ ได้ลิงก์ไลน์แล้วก็ถ่ายรูปคุยกันในไลน์ค่ะ ในไลน์คุยละเอียดได้ อย่างเช่นท่านนี้นะคะ ยกตัวอย่างให้นะคะ คุณในไลน์ชื่อภูนะ POO ค่ะ ชื่อคุณภูนะคะ เนี่ยเขาส่งมาขายนะเขาก็ส่งไลน์มาให้ป้านาถดูเหรียญแล้วเขา add ไลน์มาส่งเหรียญมาให้ป้านาถดูป้านาถก็บอกราคาไป แล้วก็ถามเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าในรายการป้านาถไม่ได้ทำไว้อย่างเหรียญเนี่ยค่ะ 44 40 53ตรงนี้ป้านาถรับแต่ในรายการป้านาถไม่ได้ทำไว้นะคะป้านาถก็ให้ราคาต่างหากไปเขาก็จัดการทำมาอย่างนี้ค่ะ น่ารักที่สุดเลยเห็นไหมคะเขาทำรายการมาเลยว่าส่งเหรียญอะไรมาเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เพราะว่าง่ายต่อคนซื้อและคนขายคนป้านาถบอกราคาเลย คนขายเขาก็ตัดสินใจเลยว่าเขาจะขายไหมในราคาที่ป้านาถให้ไป ถ้าเขาไม่พอใจก็ไม่ขายก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ถ้าคนที่พอใจจะขายก็คือรู้ราคาแล้วก็รับได้ในราคาที่ป้านาถให้เขาก็ขายเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำรายการมาพอรู้ราคาแล้วเนาะว่ารับอะไรบ้าง น่ารักที่สุดเลยเห็นไหมคะลายมือก็สวยสวยๆเนี่ย เขียนมาเลยนะคะ5 บาท 46 1เหรียญอ่ะป้านาถอันนี้ปากกาแดงนี่ป้านาถจด เห็นไหมคะก็ทำรายการใบนี้มาป้านาถก็ลงเงินข้างหลัง แล้วก็มาเช็คเหรียญดูว่าครบไหมแล้วก็ลงราคาให้นะคะ10 บาท2สี1เหรียญ10 บาท5 บาท 2525 2เหรียญเหรียญละรับเหรียญละ30 บาทใช่ไหมคะ2เหรียญก็60 10 บาท2สีครุฑนะคะก็100 บาท5 บาทก็350 3 4เหรียญละ25 บาท9เหรียญเนี่ยค่ะ225 4 1เหรียญละ80 บาท2เหรียญก็160 4 2เหรียญละ20 บาท6เหรียญก็120เนี่ยค่ะง่ายมากเลยง่ายง่ายในการทำงานทั้งสองฝ่ายทั้งท่านด้วยแล้วก็ป้านาถด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้าเราทำอะไรให้มันสะดวกให้มันง่ายมันก็ง่ายเนาะทุกคนเนาะเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะนะคะ สะดวกกันทั้งสองฝ่าย คุณก็ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อจะขายหรือไม่นะคะ แล้วพอใจจะขายก็ขายมา ไม่พอใจก็ผ่านไปใช่ไหมคะ ง่ายมากไม่ต้องไปคิดอะไร ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเพราะป้านาถเน้นรับเหรียญพศเหรียญหมุนเวียนสตังค์ทอน ราคาป้านาถก็จะบอกแจงไปเลยเพราะไม่ใช่เหรียญพิเศษ ที่จะต้องไปดูว่าพิเศษมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ดูเพียงพศจริง ๆ ค่ะ ดูเพียงพศเห็นไหมคะก็เช็คมาเนี่ยก็เช็คป้านาถก็จะเช็คตามรายการที่เขาให้มาใช่ไหมคะ มี5 บาท 46อ่ะ1เหรียญ 10 บาทครุฑอ่ะ1เหรียญ5 บาท 2525 2เหรียญ5 บาท41 5 บาท34 5 10 บาท 10 บาทปี34 10 บาทปี41 10 บาทปี42 43 34ครุฑ1บาทครุฑบาท17เหรียญ2ยูโรเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ป้านาก็ดูรายการครบตามที่เขาเขียนมาป้านาก็ใส่จำนวนเงินอย่างเดียวเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะขั้นตอนของเรานะเราทำให้อะไรที่ให้มันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นมันก็ไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรสำหรับพวกเราเนาะ สะดวกทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย คนที่เขาต้องการขายเขาก็สะดวกเขาก็ตัดสินใจได้เลยว่าอ๋อรับซื้อราคานี้นะพอใจก็ขายไม่พอใจก็ผ่านไปก็ไม่แปลกใช่ไหมก็ดีซะอีกจะได้ไม่ต้องมาถามว่าเฮ้ยรับไหมเท่าไหร่รับไหมอันนี้รับไหมอันนั้นรับไหมใช่ไหมคะป้าจะแจ้งไปเลยว่าฉันรับเหรียญนี้นะราคาเท่านี้นะส่วนมากป้าน่าจะพิมพ์ไว้โดยประมาณ แต่ถ้าท่านมีในรายการ ที่ป้านาถพิมพ์รับใช่ไหมคะท่านนอกเหนือจากนั้นท่านจะส่งมาท่านก็ถามต่อได้ค่ะถามเพิ่มเติมได้นะคะคนถามแล้วก็ราคายังไม่ถูกใจราคายังเสียดายของอยู่ของรักกันเนาะก็เอากลับก็ได้ค่ะนะคะขั้นตอนง่ายมากเลยนะคะอย่างนอกเหนือจากที่ในเหรียญที่ป้านาถรับอย่างเช่นเนี่ยค่ะ41นะฉันรับ80 บาทอย่างเงี้ยค่ะ42 30 บาทไอ้42 42 20 บาท34ฉันรับอยู่ที่25 บาท ครุฑ ฉันรับอยู่ที่เหรียญละ ครุฑ17นะคะ ฉันรับอยู่ที่เหรียญละ20 บาทอย่างเงี้ยเนี่ย2ยูโร2ยูโรนี่ดูให้ดีนะปนอยู่กับเหรียญ10 บาทเยอะมาก2ยูโรนี่รับอยู่ที่เหรียญละ40 บาทถ้าไปแลกก็อาจจะได้50อาจจะนะคะอาจจะป้านาไม่รู้เรทหรอกแต่ป้านาก็ต้องรับ ลงกันไว้ต่ำกว่า ปกติอย่างป้านาเคยรับเมื่อก่อนเคยรับ50 บาทแต่ปรากฏว่าป้านาไปแลกนะคะได้40 บาทค่ะเลยจากนั้นมาป้านาก็เลยต้องมารับ40 บาทตลอดจะเรทเท่าไหร่ก็ไม่รู้ป้านาก็รับอยู่ที่40 บาทนะคะ เหรียญ2ยูโรเนี่ยก็เช็คเนี้ยง่ายมากเลยนะคะสะดวกทั้งสองฝ่ายสะดวกทั้งคนซื้อคนรับ บอกราคาชัดเจนค่ะ จะไม่ต้องไปดูอะไรให้ยาวยืดให้เสียเวลาเนาะเพราะ ป้านาเราทำคลิปอะเพราะต้องการรับซื้อเหรียญจริงๆทำคลิปซื้อเหรียญจริงๆไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอายอดไลค์ยอดวิวไม่ใช่นะคะไม่ใช่ป้านาถ้าเอายอดไลค์ยอดวิวต้องไปทำอย่างอื่นเพราะทำดูคลิปเนี้ยมีแต่คนด่าด่าไม่ด่าหาว่าโกหกหาว่าโกงว่าหาว่าหลอกมั่งอะไรมั่ง พูดไปได้ เนาะมาว่าป้านาดียังไงเนี่ยโอ้ยป้านาก็อายุปูนนี้แล้วจะไปหลอกทำไม <laughs> ใช่ไหมคะทำไปก็ทำเพราะมีความสุขจริงๆทำแล้วมาให้คนด่าให้มีความทุกข์ป้านารู้งี้ไม่ทำละเนี่ยค่ะ5 บาทปี53นะคะ2553อันนี้รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ ท่านใดมีต้องการขายก็นะคะตามที่ป้านาบอกเลยขั้นตอนง่ายๆไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะห้ามโอนตังเด็ดขาด จำไว้เลยนะคะ ห้ามโอนตังให้ผู้ซื้อเด็ดขาด